ทหารกองกำลังบูรพาควบคุมตัวแรงงานชาวกัมพูชา 125 คน ขณะพยายามลักลอบเข้าประเทศไทยที่ตะเข็บชายแดน บ้านผ่านศึก ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ก่อนจะควบคุมตัวทั้งหมดขึ้นรถบรรทุกเพื่อนำตัวไปสอบสวนค่ะ เบื้องต้นแรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้รับสารภาพว่าต้องการเดินทางเข้ามาในจังหวัดสระแก้ว เพื่อเดินทางต่อไปทำงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนที่ฝั่งบ้านกระบาลเสบียน อำเภอมาลัย จังหวัดบันเตียนเมียนเจย เจ้าหน้าที่กัมพูชาควบคุมตัวแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาได้อีก 15 คน ขณะพยายามจะข้ามมายังฝั่งประเทศไทย บริเวณตะเข็บชายแดนตำบลทับพริก อำเภออรัญญประเทศ ส่วนในพื้นที่ภาคกลางค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าไปตรวจค้นภายในที่พักคนงานรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองน้ำส้ม อำเภออุทัย พบมีแรงงานข้ามชาติทั้งชาวลาว ชาวกัมพูชา ชาวเมียนมาพักอยู่ 86 คน ตรวจสอบพบว่ามีใบอนุญาตทำงานแค่ 11 คน ที่เหลือ 75 คนเป็นผู้หลบหนีเข้าเมือง ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ก็ควบคุมตัวไว้กำลังเร่งขยายผลติดตามผู้ให้การช่วยเหลือ รวมถึงนายจ้างมาดำเนินคดีด้วยค่ะ